เส้นโซบะยืดเลย ไข่ดาวน้ำนะคะ ไม่อ้วน อาหารเช้าโรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์ อลังการมาก นี่เขาปรุงใหม่นะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยว
น้ำใสครับ
น้ำใส เลือกเส้นได้นะคะ เครื่องปรุง น้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง อุ๊ย ร้อนๆเลยนะคะ เป็นวุ้น แปะก๊วย สลัดน่ากินมากเลยค่ะ ผลไม้ ไข่กวนเบคอน เป็นไข่ธรรมดา ไข่ดาวน้ำไม่มีน้ำมัน ไข่ต้ม แฮมไส้กรอก ครัวซอง สังขยาใบเตยนมนะคะ ขนมปังสังขยา มีชื่อบอกนะคะ เป็นปลาเทริยากิค่ะ ซุปมิโซะค่ะ ใส่น้ำนะคะ แล้วก็เต้าหู้ตามใจชอบ ข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มค่ะ ลูกชิ้นเนื้อซอสมะเขือเทศ มันฝรั่งทอด ข้าวผัดกระเทียม ผัดผักรวมน้ำมันหอย เมนูสลัด เครื่องทำกาแฟสด น้ำดื่มนม ซีเรียลคอนเฟลก ขนมปังค่ะ มีหลายแบบ เสร็จแล้วก็จะปิ้งได้นะ ปลาซาบะ มันฝรั่ง ซุปมิโซะ กาแฟสดค่ะโรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์